สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาแนะนํานะครับการใช้ผลิตภัณฑ์โฟซอยน้องใหม่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีของเรานะครับนี่ครับหกล่องจะมี2ห่อแบบนี้ฮะสห่อ2อซองแบบนี้นะครับ2น่ารักเลยทีเดียวแล้วก็นะครับจะมีช้อนแบบนี้ให้ถึง2ช้อนนะครับ1ช้อนเท่ากับ5กรัมนะครับนี่ครับปาดเรียบนะครับปาดเรียบนะครับแล้วเราก็นํามาผสมกับน้ํานะครับ แน่นอนเ่าเป้พ่นก็ประมาณ25้าลิตรเนาะยี่บลิตรครับเราใส่น้ําประมาณ20ลิตรนะครับประมาณ20ิลิตรหนึ่งช้อนห้ากรัมเท่ากับน้ํา20ลิตรครับแน่นอนครับสามารถฉีดพ่นได้ถึงหนึ่งไร่เลยทีเดียวนะครับก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชด้วยหนึ่งซองจะสามารถตักห้ากรัมแบบนี้ได้ถึง20สิบช้อนครับและแน่นอนครับหนึ่งกล่องมีสองซองก็จะสามารถตักได้ถึง4ี่สิบช้อนนั่นเองนะครับ1ช้อนเท่ากับน้ํา20ิลิตรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า นะครับใส่ไปแล้วเครื่องฟิตสตาร์ตติดง่ายไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ